วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม พระรับและฉันอาหารดิบไม่ได้ อาหารดิบ คืออาหารที่ไม่สุกด้วยไฟ เช่น ลาบเลือด และกุ้งเต้นเป็นต้น อาหารที่สุกๆดิบๆ เช่น หอยแครงลวก และน้ำตกเป็นต้น เมื่อพูดถึงอาหารดิบ ผู้ที่ชอบกินจะน้ำลายไหล เขาพูดกันว่า อาหารดิบมีวิตามินสูง รสชาติดี อร่อย แซ่บ หวาน โดยเฉพาะเนื้อดิบๆ หั่นสดๆ จิ้มกับน้ำพริกทรงเครื่อง บางท้องถิ่น เวลาฆ่าวัว หรือควายแล้ว เขาจะหั่นเนื้อดิบๆสดๆ พร้อมเครื่องใน เช่น ตับไตไส้ปอด คลุกเคล้ากับน้ำจิ้มทรงเครื่อง กินกัน ตรงนั้นเสียก่อน ต่อจากนั้นค่อยแบ่งกัน เอาไปทำลาบดิบ ลาบเลือด ลู่ น้ำตก ซกเล็ก ก่อนกินก็แบ่งไปถวายพระที่วัด พระฉันเสร็จแล้วบอกว่าอร่อยมากๆ ติดใจในรสชาติของลาบเลือดนั้น พอนึกอยากขึ้นมา ก็ให้โยมบ้าง ให้สามเณรบ้าง ไปซื้อเนื้อดิบ ปลาดิบ มาทำลาบเลือด ก้อยดิบ ให้ฉันอีก บางครั้ง โยมฆ่าวัว หรือควาย ก็มักจะแบ่งเนื้อวัว เนื้อควายดิบๆ ให้วัดส่วนหนึ่งเสมอ เพราะเห็นว่าพระชอบฉันเหมือนกัน อาหารดิบที่โยมชอบถวายพระตามท้องถิ่นต่างๆ เช่น ลาบ ก้อย ปลาดิบ เนื้อดิบ ลาบเลือด ลู่ น้ำตก ซกเล็ก กุ้งเต้น ก้อยไข่มดแดง แหนมดิบ หอยแครงลวก หอยดอง ปลาร้า ปูดอง ปูเค็ม ปลาจ่อม ปลาส้ม น้ำพริก ปลาร้าสับ และน้ำพริกกะปิ เป็นต้น อาหารดิบเหล่านี้เป็นอาหารที่โยมชอบกินกัน และชอบถวายพระ เป็นโยมจะกินอะไรก็ได้ อย่างมากก็เป็นโรค พยาธิใบไม้ในตับ แต่พระจะฉันอะไร ควรพิจารณาโดยใคร่ครวญ ถึงความเหมาะสมของศีลเสียก่อนว่า ควรหรือไม่ควรต่อพระวินัย พระจะรับประเคนปลาดิบเนื้อดิบ และฉันปลาดิบเนื้อดิบไม่ได้ รวมทั้งอาหารสุกๆดิบๆ ก็ไม่ใช่เช่นเดียวกัน ผิดต่อพระวินัย ต้องอาบัติทุกกฎ ในเรื่องรับประเคนเนื้อดิบนี้ แม้พระพุทธองค์ไม่ได้ปรับอาบัติไว้โดยตรง แต่ก็พอจะรู้ความเหมาะสม หรือไม่เหมาะสมได้ ตามหลักฐานดังนี้ อนึ่ง ภิกษุพึงเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบ ภิกษุเห็นเนื้อดิบที่เป็นเดน ของเหลือกินแห่งสีหะเป็นต้น จึงคิดว่าเราจะเอาไปให้แก่สามเณร รับประเคนก็ตาม ไม่รับประเคนก็ตาม นำมาให้ควรอยู่ ถ้าอาจชำระวิตกให้หมดจดได้ คือความคิดว่านำมาเพื่อตนเอง แม้จะขบฉันอาหารที่ได้จากเนื้อเป็นเดนแห่งสีหะเป็นต้นนั้น ก็ควร ไม่ต้องโทษ อาบัติ เพราะรับประเคนเนื้อดิบเป็นปัจจัย และไม่ต้องโทษ เพราะอุคคหิตเป็นปัจจัย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตการรับประเคนเนื้อดิบไว้ เพื่อประโยชน์แก่ตนเอง ในเพราะอาพาธเช่นนั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตเนื้อดิบ เลือดสดในเพราะอาพาธอันเกิดแต่อมนุษย์เข้าสิง และทรงห้ามไว้โดยสามัญว่า ภิกษุย่อมเป็นผู้งดเว้นจากการรับประเคนเนื้อดิบแม้โดยแท้ พระอมราภิรักขิตเถระ ผู้รจนาคัมภีร์ สันตปัปพปุพพสิกขา และปุพพสิกขาวรรณา ได้กล่าวถึงเรื่องการรับเนื้อดิบปลาดิบ และการฉันเนื้อดิบปลาดิบไว้ในมังสกถาว่า ภิกษุอย่ารับเนื้อดิบและปลาดิบ อย่าฉันเนื้อดิบและปลาดิบ ถ้ารับ ถ้าฉัน ต้องทุกกฎ ด้วยอรรถกถาจารย์ ท่านอาศัยคำในพระสูตรว่า อามกะมังสปฏิคหนา งดเว้นจากการรับเนื้อดิบ และอาศัยพุทธานุญาตว่า อนุชานามิ ภิกขเว เป ปิวิตุง อามกะโลหิตัง ดังนี้ ห้ามไว้ว่า เนื้อความในพระสูตรและพระพุทธานุญาตว่า ภิกษุย่อมเป็นผู้เว้นจากการรับเนื้อดิบว่า เราผู้ตถาคต อนุญาตให้ภิกษุ ผู้ถูกอมนุษย์เข้าสิงกาย ฉันเนื้อดิบก็ได้ ดื่มเลือดสดก็ได้ เพราะอาศัยคำทั้งสองนี้ อาบัตินี้ชื่อว่า บาลีมุตตกะทุกกฎ ยกเว้นเฉพาะภิกษุผู้อาพาธ ถูกผีสิง ฉันเนื้อดิบ ดื่มเลือดสดๆได้ ไม่ต้องอาบัติทุกกฎ สมดังพระพุทธดำรัสที่ตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตเนื้อดิบ เลือดสด ในเพราะอาพาธเกิดแต่ผีเข้า ถ้าพระรู้ว่าเป็นอาหารดิบ ก็ให้โยมทำให้สมควรเสียก่อน คือเอาไปทำให้สุกด้วยไฟ ก็จะไม่มีโทษทางพระวินัย และไม่เป็นโรคอันเกิดจากอาหารสุกๆดิบๆนั้นด้วย ทางที่ดีโยมควรถวายอาหารที่สุกแล้วเท่านั้นแก่พระ การถวายอาหารสุกนั้น พระฉันไม่ต้องอาบัติ โยมก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ช่วยให้พระได้รักษาวินัยได้อย่างเคร่งครัด การถวายทานก็จะได้กุศลผลบุญพอกพูนเป็นทวีคูณ พระควรแนะนำสิ่งที่ถูกที่ควรแก่ญาติโยม ไม่ใช่จะอนุโลมตามญาติโยมอย่างเดียว เป็นธรรมดาของญาติโยมที่ไม่รู้ว่าอะไรผิด อะไรถูก โยมกินอะไร เห็นว่าอร่อย ก็มักจะนำอาหารนั้นมาถวายพระ เพราะความเข้าใจผิด คิดว่าจะได้บุญมากนั่นเอง